สวัสดีครับทุกคนมาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงโคกหนองนานะครับ ผมมาตัดหญ้าแล้วก็ เตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมพื้นที่ต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าหญ้ามันขึ้นรกนะครับ ก็เลยต้องมาตัดหญ้า นะครับ วันก่อนวันก่อนก็ปลูกต้นไม้ครบแล้วนะครับเนี่ยครับ ต้นไม้ที่ปลูกนะครับ มีต้นกระท้อน มีต้นเชอรี่ แล้วก็ต้นมะขาม นะครับ ฝั่งนี้ผมปลูกไปนะครับ ซึ่งก็มันจะมีบางต้นที่ มันอย่างที่บอกครับว่าซื้อมาแล้วมันก็ตายมาตั้งแต่ตั้งแต่ร้านเลยนะครับ คือมาตั้งแล้วมันก็ตายเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่มีใบ แต่ผมก็พยายาม เนี่ยครับ ผมก็พยายามที่จะ ลองปลูกมันดูนะครับ ว่าตายไม่ตายนะครับ ต้นมะขามนี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกสองต้น นะครับ อยู่ฝั่งโน้น นะครับไร้ใบ <laughs> เป็นต้นไม้ไร้ใบนะครับ คือมันมาถึงผมมันก็ มันก็ ปลดไอ้มันก็ผัดผัดใบเลยนะครับเนี่ยครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ เริ่มขึ้นแล้ว ผมก็คิดว่ามันจะตายครับ นี่ครับ ผมก็เลยเออเห็นผู้เฒ่าบอกว่าลองเอาไปปลูกดูรดน้ำหมั่นรดน้ำบ่อยๆ ถ้าเกิดมันงอกก็ มันขึ้นมันก็จะได้ ปลูกเลย แต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นก็ค่อยหาต้นใหม่มาเปลี่ยนนะครับก็ค่อยซื้อต้นใหม่มาเปลี่ยน ผมก็เลยลองมาทำดู มันก็บางต้นมันก็ขึ้นครับ บางต้นก็รอดูอาการนะครับ วันนี้ได้ของ ใหม่มานะครับ ทาง หัวใจอีสานนะครับ หรือ Eat O Channel ส่งมาให้นะครับ เป็นขาตั้งกล้องนะครับ เอาไว้ ตั้งกล้องนอกสถานที่นะครับ ทีนี้ ถามว่า เมื่อก่อนผมตั้งกล้องยังไงนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้อย่างนี้ครับ ใช้ ตรง ตรงอันนี้ของของซาเล้งครับ แล้วก็เอาเอากล้องตั้งนะครับ บางทีก็บางทีก็ตั้งพิงฝั่งนี้นะครับ บางทีก็ตั้งพิงฝั่งนี้นะครับ แล้ว ใช้ ใช้ก้อนหินนะครับ ใช้ก้อนดินก้อนดินแบบนี้ครับ ขัดเอานะครับ ขัดไม่ให้มันล้มนะครับ นั่นก็คือวิธีที่ผมทำนะครับ นี้ก็มันทุลักทุเลครับ วิดีโอ Channel ก็เลย ส่งขาตั้งกล้องมาให้นะครับ มาใช้ นะครับ พร้อมกับ ซื้อ ซื้อลิขสิทธิ์แอปพลิเคชันของ KineMaster นะครับ ซึ่งปกติผม ผมจะตัดคลิปนะครับ แล้วก็ create คลิป จากโปรแกรม KineMaster และมันจะมีช่องตรงมุมบนด้านขวานะครับ เป็นช่องเป็นสัญลักษณ์ของ KineMaster อยู่นะครับ ซึ่งมันไม่ได้จ่ายตังค์เขานะครับ ทีนี้ก็ทาง หัวใจอีสานหรือ อีโด Channel นะครับ ก็เลย ซื้อให้นะครับ ซื้อออกเงินออกงบสนับสนุนนะครับเป็นงบงบงบจากสปอนเซอร์นะครับ ซื้อลิขสิทธิ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปหนึ่งปีนะครับ จะไม่มีโลโก้นั้นขึ้นนะพอหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีค่อยว่ากันอีกทีนะครับ <laughs> อันนี้ก็มาดูนะครับ กล้องก็มีตัว ตัว ระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำแล้วตั้งระดับนะครับ ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ มีขายึดนะครับ แล้วก็ มีตัวปรับนะครับ ปรับทิว ปรับแพนครอปนะครับ แล้วก็ มีปรับสูงต่ำได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าไม่ปรับสูงต่ำนี่ก็ร้อยห้าสิบเซนแล้วนะครับ ผมคิดว่าเออมันน่าจะพอนะครับ นี่ครับ ของผมก็มีนะครับ มีอยู่อันนึง อันสีขาวแต่ขามันจะไม่ใหญ่อย่างนี้ครับ แล้วมันจะมีเจ้าตูบสองตัวนะครับ ที่แปลงผมนะครับ นู่นครับ นอนอยู่ตรงนู้นนะครับ มีเจ้าตูบสองตัวมันชอบเดินชนนะครับ แล้วผมก็กลัวว่ามันจะหักก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะครับ นี่ก็เลยเอามาใช้ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับก็ตัดเสร็จไปแล้วนะครับ ใช้น้ำมันครึ่งลิตรนะครับครึ่งลิตรของเครื่องสีแดงนะครับ ก็มีพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงขอบคูตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้ในกล้องจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ไหนี้นะครับไหที่สาม นะครับทั้งไหเลยนะครับ ไหนี้มันมีปัญหาเรื่องของดินดานนะครับที่ ตอนที่ผมดำนา นะครับแล้ว ปีนี้ผมกะว่าผมจะไถกบซังข้าวนะครับ ซึ่งดูครับซังข้าวเยอะมากนะครับ สาเหตุที่ซังข้าวเยอะเพราะว่าปีนี้ผมผมใส่ผงวิเศษนะครับ มาจากถามว่าผงวิเศษคืออะไรก็คือขี้งัวนะครับขี้งัวผงนะครับ มันก็เลยทำให้ ข้าวได้ข้าวนะครับไถนี้ นะครับปีนี้ผมก็เลยจะ ไถกบซังตอซังนะครับแล้วก็ โรยผงวิเศษอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับก่อนที่จะไถกบนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของดินดานนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ฝั่งนี้ก็ไถไอ้ฝั่งนี้ก็ตัดหญ้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับไผ่นี้เสร็จแล้ว โอ้ยดินเข้าจมูก นะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้ผม ไถตัดหญ้าตัดตอซังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสามไห่ที่ทำนาไป เมื่อปีที่แล้วนะครับ นี้ก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ ทำส่วนนี้ครับ ทำในจุดนี้นะครับ แปลงใหญ่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องทยอยทำนะครับเพราะปีนี้ โครงการเยอะมากครับโครงการ เป็นสิบเลยครับแต่คุณทำคนเดียว <laughs> นะครับก็เลยต้อง ไปเรื่อยๆนะครับทยอยไปเรื่อยๆทำอย่างใดอย่างหนึ่งโดย โดย โดยตลอดไม่ได้นะครับต้อง ทำไป สลับกันทำนะครับ วันนี้ก็เที่ยงพอดีครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวผมจะไปทานข้าวแล้วก็ ไปดูงัวสักหน่อยนะครับไปดูแผนกปศุสัตว์ นะครับ ยังเหลืออีกเยอะครับนี่ก็คือขอบบ่อนะครับที่จะต้องตัดนะครับเดี๋ยวเอาไว้ตัดในรอบต่อไป นะครับเพราะหญ้ามันขึ้นเยอะแล้วนะครับ หญ้าขึ้นเยอะแล้วก็ มันเริ่มจะปอก ต้นไม้ที่ปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง พรุ่งนี้หรือ มีโอกาสก็มาตัดต่อนะครับแล้วก็มีไหนี้นะครับไหนี้ต้องขึ้นคันแทนะครับเพื่อที่จะทำนาในปีนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ เพราะปีที่แล้วไม่ได้ขึ้นคันแทนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ กล้าต้นกล้าหมดนะครับ ก็ขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ปีนี้ก็คงต้องขึ้นให้ครบนะครับ จะได้ทำนา ครับ เป็นไหที่สี่นะครับ ทั้งหมดมีสี่ไหแต่ปีนี้ก็ได้ข้าวห้ากระสอบนะครับ ทำแค่สามไหได้ห้านะครับ ก็น่าจะได้สักหกกระสอบนะครับ ถ้าทำเต็มที่ โอเคครับ นั้นเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็มาลอง ขาตั้งกล้องใหม่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ก็มีสะดุดบ้างนะครับ ก็คือหมามาเล่นนะครับ หมามาเล่นแล้วก็ มันก็ยังคง ตำแหน่งเดิมเอาไว้ แต่มันก็มีสั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ งั้นไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาตลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ